โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
แล้วมันเป็นอะไรอ่ะ มันทำงานลำบากเหรอหรือมันอะไร
หืม
เออ
มันก็น่าจะลำบากด้วยแหละก็ไม่อยากให้ยูทูบเบอร์มาพวกสื่อพวกนั้นมา
คือจิเซินไปกินน้ำเย็นก็ไปไม่ได้แบบนี้นะซื้ออ้อมข้างอ้อมแอวอยู่แบบนี้หะนะความหมายนะเออนะ
บ่ได้ อืม ใช่ อืมเพราะอย่ามันเข้าล็อกเข้ารอยเขาดิมันจะทำงานง่ายเข้าใจไหม
อืม
อย่าให้ทำงานง่ายไงเข้าใจไหมถ้าไม่รู้จักบริบทก็อย่าออกมาพูดนะ แล้วถ้าคุณนำเสนอทั้งสองฝ่าย
ถ้าคุณไม่รู้จักบริบทถ้าคุณจะพูดคุณก็ต้องเป็นการพูดโดยการตั้งคำถามไม่ใช่กล่าวหาเขาเลย
ใช่ ใช่
เป็นการพูดแบบตั้งคำถามหรือเปล่าหรือไม่อะไรแบบนี้อันนี้คุณมากล่าวหาเขาเลยว่าเขาอยากดังอยากเด่นอยากดังอยากนี่ อยากช่วยโอกาสตอนที่
อืม
หลานตุยอะไรแบบเนี้ยเออ
อืม
พูด ทั้งที่ตัวเองไม่ได้ติดตามมา
ใช่ นะอยากเด่นอยากดังวิ่งเข้าหาสื่อ
ไม่คะเออ
เออ
ก็ในเมื่อโอกาสมันมาแล้วอ่ะ
ไม่เขาไม่ได้วิ่งเข้ามาหาสื่อนะสื่อมาหาเขานะ
ก็โอกาสมันมาหาเขาเขาก็รับไว้เออ
เออ สื่อเข้ามาหาเขาเอง
ใช่
ไม่ว่าอะไรเพราะว่าสื่อดังปุ๊บแล้วทีนี้
ไอ้ที่จะพูดว่าวิ่งหาสื่อ
แล้วมีคนมาสนใจมีคนมาสงสารเพราะอะไรครับมีคนไปสงสัยพ่อพระเอกไง
อืม
FC ก็ให้ความสงสารมาให้กำลังใจเขาไม่ได้ไปขอกำลังใจจากใครแต่มีคนมี FC นี่ประชาชนนี่ ให้ความสนใจใช่ไหมล่ะ
เอา
นะครับให้ความสนใจไง
เอาโทรศัพท์มา
มันเป็นแบบนั้น
จะ stream
มันเป็นแบบนั้นไงครับพี่น้อง FC นะ อืม อืม กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นแบบนี้นะครับนะ
ที่บอกว่าวิ่งหาสื่อเนี่ยคือหมายถึงอะไรหมายถึงไป
ไปรายการโหนแบบนี้บอกหรือยังไงหรือไปไหน
รายการ โหนน่ะการที่เขาไม่ไปการที่เขาไปเขาไปแทนใคร
อืม
ต้องถามต้นสายปลายเหตุด้วย
ใช่เขาไปแทนใคร
เออใครอนุญาตให้เขาไป
ใช่
เออแต่พอเขาพูดผิดนิดเดียวก็มาโวยวายเป็นเรื่องเป็นราว
เป็นเรื่องเป็นราวเลยทีนี้เป็นราวผิดใจเลยทีนี้
ตัวเองทำไมไม่ไปเอง
ตั้งแต่วันนั้น เอ้า คุณไม่ไปเองคุณใช่ไหมล่ะ สังคมก็ต้องการความจริงไง แต่ทำไมไม่กล้าไปล่ะเหรอ น่าเสียบสีขาวนะมันจะเร็วๆนะมันบดทั้งคืนก็ไม่เต็ม
ทำไมให้คน ทำไมให้คนอื่นไปแทน
ใช่ทำไมไม่ออกมาพูดล่ะตั้งแต่เริ่มแรกเริ่มต้น
พอเขาไปแทนแล้วก็ ไม่พอใจก็มาว่าเขาวิ่งหา
นี่แหละครับ การที่ออกสื่อออกนั่นออกนี่นี่แหละเขาทำไมเขาถึงไม่ออก
แล้วการที่ไปออกรายการนะมันมีค่าตัวเขาก็ให้ทั้งทุกบาททุกสตางค์นะจะบอกให้
ใช่
รู้สึกว่าค่าตัวจะได้มา3,000
อืม
เขาก็ให้เจ้าของตุ๊กตาหมดเลยนะ
ใช่
เออ
หาว่าเขาอยากเด่นอยากดังเพราะเรื่องนี้อีกทีนี้นะใครจะไปรู้ว่ามันจะเด่นมันจะดังใช่ไหมล่ะพี่น้อง FC นะ
ก็สื่อเขาวิ่งมาหาเอง
ใช่สื่อเขาก็มาวิ่งหาเอาไม้จ่อปากใช่ไหมล่ะเออ
เขาเมื่อเขา มีโอกาสแล้วเขารับโอกาสไหมมันก็จะเป็น
ใช่ แล้วก็มี FC สนใจทีนี้
ค่ะ
มีทุกคนมีผู้คนสนใจทีนี้เรตติ้งเขาก็ได้ทีนี้เห็นไหมการนำเสนอปุ๊บ
อย่าพูดเลยคนที่อันช่องที่เอามานำเสนอว่าเขาอยากเด่นอยากดังอ่ะเออมันก็คนหนึ่งแหละที่วิ่งหาแสงหากระแสอ่ะ
อืม ใช่ ใช่
วิ่งไปทั่ว วิ่งไปหาทำข่าวทำคลิปทำคอนเทนต์น่ะ
ใช่
มันก็วิ่งหาแสงเหมือนกันนั่นแหละ
ใช่อยากเด่นอยากดังใช่ไหมล่ะ
อยากเด่นอยากดังอย่างไอ้นี่เหมือนกันนั่นแหละ
อ๋อนะครับเนาะแต่ไม่ดูตัวเองแบบนี้ใช่ไหม โอ้ตายแล้วครับพี่น้อง FC อ๋อมันได้โอกาสผสมโจมตีพ่อไปอีกอ้าว
อืม
แต่ปากบอกพูดอะไร ให้ความเป็นธรรม <laughs> เออให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย <laughs> โอ้ส้นตีนนะครับนะ
ไหนเอามานำเสนอสิอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ
<laughs> อืม อืม
เอามานำเสนอให้ดูหน่อยสิอีกฝ่ายหนึ่ง
สวัสดีครับแต่อีกฝ่ายหนึ่งทำไมไม่ออกมานำเสนอล่ะฮะ
ว่าเขาได้ทำอะไรบ้างหลังจากที่พบตุ๊กตาแล้วอ่ะเขาได้วิ่งเต้นอะไรไหมเออ
อืม แล้วคนที่ออก
นอกจากการหลบหลีกหลีกเลี่ยหลีกเลี่ยงหลบหลีกเออไม่พูดไม่อะไรเออแล้วเขาทำอะไรถามก่อน
ใช่ ใช่ แล้วคน
มันเป็นวิมันถูกวิสัยของความเป็นเจ้าของตุ๊กตาไหม
อืม เออแล้วก็คนบางคนก็วิ่งเข้ามาหาเขาเหมือนกันนะคนที่พูดก็เหมือนกันนะ
เออ
เออวิ่งมาหาเขานะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
เออขอบพระคุณมากนะครับพี่ติ๊กเก้นะครับสำหรับสติ๊กเกอร์
พี่ติ๊กกี้ พี่ติ๊กกี้
แต่คนบางคนก็วิ่งเข้ามาหาเขานะ เออวิ่งเข้ามาหาเขาเองนะ
อ่านเพื่อนเลย
เออนะครับพี่น้อง FC ใน สื่อวิ่งหาตั้งแต่
ตั้งแต่ ยังไม่มีฝาบ้าน
ใช่
ตั้งแต่ตุ๊กตาหาย ผูกเปนอนใต้ต้นไม้ค่ะหลังจากนั้นสื่อหลั่งไหลเข้าหาแล้วคนบ้านอยากดังเหรอคะไม่รู้ใครอยากวิ่งตามแสงอยากดังกันแน่ค่ะแมนค่ะ
อืม ใช่ ไม่รู้ใครวิ่งตามหาเสียงเนาะ
อืม
นะครับมันก็เป็นแบบนั้นนะ นี่แหละครับ ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าจะเด่นว่าจะเด่นว่าจะดังว่าจะมีคนรู้จัก
ณตอนนั้นน่ะเขาไม่ได้มาวิ่ง
อืม
สื่อไม่ได้วิ่งเข้าหาแค่พ่อพระเอกนะจ๊ะ
ใช่วิ่งเข้าหาทุกคนครับ
วิ่งเข้าหาทุกคน
ทุกคนในหมู่บ้าน
โดยเฉพาะเขาอ่ะอยากโดยเฉพาะเขาอยากได้ในเรื่องของเจ้าของตุ๊กตาแต่เจ้าของตุ๊กตาปฏิเสธ
ใช่ ปฏิเสธไม่พูดอะไรทั้งสิ้นเลย
ปฏิเสธทุกช่องทางปฏิเสธการให้สัมภาษณ์การนู่นนี่นั่นทุกอย่าง
ใช่
อืม เพราะว่าอะไรนกรู้ไงเออกลัวหลุดไงเออ
ใจเขา ใจเขาก็อยากนู่นแหละยิ่งจะสัมภาษณ์เจ้าของเรื่องนู่นแหละนะก็จะมาสัมภาษณ์ทำไมเพราะไปอีก
นั่นแหละ
แต่มันไม่พูดไง เออเข้าใจไหม แต่มันไม่พูด
แต่พอสื่อเขามาสัมภาษณ์ทางนี้แล้วคนรู้ คน
ใช่
เป็นที่รู้จักของคนในสังคมหรือว่าของคนใน ทุกคนในประเทศ
ในโซเชียล
ในนี้แล้วอ่ะเขา เรียกอะไรคนที่เป็น เขาเรียกอะไรนะผู้จัดการหรือว่าเซเลบหรือว่านักร้องดังหรือว่าเจ้าของผลิตภัณฑ์ก็วิ่งแห่กันเข้ามาทีนี้นะ
ใช่ขนาดปากกาก็ยังเอาผลิตภัณฑ์มาขายขนาดปรมาจารย์โซเชียลด้วยนะ
อืม
เออไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นอะไรนักปั้นมือทอง
เออ นักร้อง
หมอผีก็มาทีนี้นักร้องก็มา
แม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้ายังวิ่งมาเลยค่ะ
นะ ใช่ นะครับพี่น้อง FC ขนาดพระอะไรพระสงฆ์ก็ยังมาเลย
เออ
เห็นไหมล่ะ
มาทุกสาขา
เต่าง่อย เต่าง่อยก็ยังมาพี่น้อง FC เห็นไหมล่ะทีนี้มาหมดทีนี้มันพอมีกระแสตีกลับปั๊บพวกนี้ออกตัวเลยทีนี้ ออกตัวเลยไม่ยุ่งเลยเห็นไหม
ร้อยเม็ดเป็นของกู
100 เม็ดเป็นของกูนี่แหละครับคือการเข้ามาหาผลประโยชน์ผมพูดได้เลยครับ ผมพูดได้เลยนี่แหละครับพวกทำนาบนหลังคนครับ หาจังหวะฉาบฉวยเข้ามาเห็นไหม มันจะเป็นแบบนี้
ช่วงที่เขามีกระแสก็เข้ามาทำดีแต่พอ
ใช่ ใช่ พอเกิดเรื่องเกิดราวล่ะ
เกิดเรื่องแล้วไปเปิดก่อนเลยจ้า
ไปแล้วหนูบกเกียวเด้อบกเกียวเด้อครับไปคนเด้อไปคนเด้อ
ออกโตรอฟรีเลยจ้ะ บอกเคียวกับกูจ้า
ไปคนเด้อเห็นไหมล่ะทีนี้โอ้ชีวิตมันก็น่าสงสารนี่แหละครับคนเราเนาะ
เออแม่นแม่นออกไปแล้วแถมว่าเขาเสียหายอีก
ใช่
ออกไปไม่มี ทุกคนที่ออกไปแล้วอ่ะไม่เคยมีใคร พูดดีเลย มีแต่ว่าทั้งพ่อพระเอกแม่นางเอกเสียหายทุกคนเลย
นะ ยามจนมีแต่คนเว้าใส่ ยามได้แต่ไปใส่ครูบา <laughs> ก็จะทำนองนั้นแหละครับพี่น้อง FC มันจะเป็นแบบนั้นแหละเห็นไหมพอมีกระแสมีอะไรครับ พอมีกระแสพอดังขึ้นมาปั๊บ
เพราะอันไหนที่เป็นประโยชน์เพื่อน
แห่เข้ามาแหละครับพี่น้อง FC เพราะจะเป็นผลประโยชน์เป็นรายได้ของตัวเองเห็นไหมครับนักปั้นมือทองก็มาเหมือนกันทีนี้ มาเหมือนกันครับพี่น้อง FC เห็นไหมล่ะ
ค่ายพงค่ายเพลงนู่นนี่นั่น
ค่ายพงค่ายเพลงนั่นนี่ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าบักกาก็มาผลิตภัณฑ์ก็เข้ามาทีนี้
อืม อืม
เอาของมาขายเห็นไหม รู้ว่าเขามีแสงไงครับพี่น้องเข้าใจไหมเขามีแสงปุ๊บ รายได้ต่อกล่องเท่าไหร่ครับ10 บาท20 บาทครับเขาฟันไปเท่าไหร่